ขณะนี้มีรายงานว่าสถาบันการศึกษาในสหรัฐมีการสำรวจข้อมูลที่เผยแพร่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์รวมไปถึงเว็บไซต์ต่างๆนะคะปรากฏว่าไปพบความผิดปกติที่น่าจะเชื่อได้ว่าเป็นขบวนการเผยแพร่ข่าวปลอมของรัสเซีย คุณ Saolak Chak คะถ้าเกิดว่าเป็นข้อเท็จจริงว่ารัสเซียเป็นคนปล่อยข่าวปลอมเนี่ยรัสเซียเขาจะหวังอะไรในช่วงนี้คะ
แต่สำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติยืนยันแล้วนะคะว่านี่เป็นข่าวปลอม ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐค่ะระบุว่าไม่มีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากคาซัคสถานในช่วงเวลาที่ข่าวปลอมนี้กล่าวอ้างถึงค่ะ และคนที่ถูกโจมตีด้วยข่าวปลอมมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือแฮร์ริสค่ะ มีข่าวปลอมสารพัดนะคะ อย่างเช่น อ้างว่าเธอเกี่ยวข้องกับเหตุชนแล้วหนีในซานฟรานซิสโกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด มีการเผยแพร่คลิปสัมภาษณ์หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ อ้างว่าตัวเองเป็นอัมพาตนะคะ เพราะว่าถูกแฮร์ริสชนแล้วหนี แต่ผลการตรวจสอบยืนยันค่ะว่าเป็นข่าวปลอม แม้ข่าวปลอมเหล่านี้ฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเป็นไปได้ แถมยังไม่มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุน แต่ปรากฏว่าคลิปข่าวปลอมบางคลิป ยอดคนดูมีเป็นล้านวิวเลยนะคะ ผลการสำรวจนะคะพบว่าเทคนิคที่เครือข่ายของรัสเซียใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ คือการตั้งชื่อเว็บไซต์ลวงให้คนเข้าใจผิดค่ะ และคิดว่าเป็นสื่อท้องถิ่นในสหรัฐ อย่างเช่นชื่อ Miami Chronicle นะคะ The Boston Times แล้วก็ ดี ซี Weekly เป็นต้นค่ะ การปล่อยข่าวปลอมของรัสเซียเพื่อแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐไม่ใช่เรื่องใหม่ ดังนั้นทางการสหรัฐจึงพยายามสกัดการแทรกแซงของรัสเซียค่ะ โดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทางการสหรัฐได้ตั้งข้อหา แล้วก็คว่ำบาตรผู้บริหาร อาร์ ที News ของรัสเซีย แล้วก็ยังยึดโดเมนอินเทอร์เน็ต สามสิบสอง รายชื่อที่เผยแพร่ข่าวปลอมด้วยค่ะ รวมถึงมีการตั้งเงินรางวัลนำจับ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มแฮกเกอร์ที่มีชื่อว่า Russian Angry Hacker Did It ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเคยเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งในหลายประเทศมาแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามการเลือกตั้งของสหรัฐในปีนี้ด้วยค่ะ แม้ว่าเป้าหมายของการแทรกแซงการเลือกตั้งก็คือชาวอเมริกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าคนไทยที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศ ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของขบวนการเผยแพร่ข่าวปลอมได้เช่นกันค่ะ คุณวันวิสาคุณพิมพิมล ดังนั้นอย่าแชร์อย่าโพสต์ข้อมูลต่างๆที่เห็นว่ามันไม่น่าเชื่อถือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณ Saolak Chak ค่ะ